สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต อี พี แปดสิบสอง นะฮะ
แปดสิบสองแล้ว
อ่า วันนี้ก็จะไปชมพระราชวังหนึ่งที่ชื่อว่าเคนซิงตันนะครับ ซึ่งก็เป็นพระราชวังหนึ่งที่มีประวัติความเป็นมาน่าสนใจ
เก่า นะฮะก็อย่างที่บอกทุกคนก็รู้จักบักกิงแฮมซึ่งเราก็จะไปนะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือก่อนนะครับ
อ่า
มีกษัตริย์หลายพระองค์อยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะมีวิลเลียมที่สาม นะแมรี่ที่สองนะครับอ่าเป็นต้นนะครับ
ครับ ก็หลายๆพระองค์นะฮะที่พระราชสมภพอยู่ที่นี่นะครับ
หลายๆพระองค์ฮะใช่ แล้วก็มีคริสโตเฟอร์เรนก็มีส่วนในการ ทำปรับปรุงพระราชวังด้วยนะฮะคนสำคัญที่เราได้เอ่ยถึงคนนี้
อืม คนนี้ เป็นสถาปนิกชื่อดังนะฮะมีมีผลแบบในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยคือออกแบบแล้วก็ปรับปรุงหลายๆแบบสถานที่ที่นี่ในลอนดอนนะฮะ
ช่วงนั้นพอดี ครับผมนะฮะ แล้วก็จอร์จที่หนึ่งนะครับและที่สองด้วยก็เคยประทับแล้วก็เป็นที่เกิดของพระนางเจ้าวิกตอเรีย อันนั้นสำคัญมากนะครับก็
อ่า
สิ่งสวยงามนะฮะก็จะมี King State Apartment นะฮะก็เหมือนวังทั่วไป
ครับ
แล้วก็ Queen State Apartment ที่เราต้องไปดู
ครับ
นะครับแล้วก็ King's Gallery King's Gallery เนี่ยมีทั้งที่นี่
ครับ
แล้วก็มีทั้งที่ Buckingham ด้วยก็จะเป็นคอลเลกชันต่างๆแล้วก็มีสวน
ครับ
อย่างที่บอกในช่วงหลังก็เป็นเรื่องราวของไดอาน่านะฮะแล้วก็วิลเลียมก็อยู่ที่นี่อย่างเงี้ยมีนิทรรศการที่เกี่ยวกับไดอาน่านะฮะ
ครับ
เราก็น่าจะมีโอกาสได้ไปดูนะครับก็ดูรูปกันสักหน่อยนะครับก็ถือว่า ก็เป็นวังเก่าอะ <coughs> นะฮะมีสวนที่สวยเลยก็เรียกว่าเรียกว่าสวนเคนซิงตัน
อืม
นั่นเองนะครับ
อ่า
แล้วก็ในระดับพระราชวังก็ต้องมีห้องโถงต่างๆที่สวยงามนะครับพอหลังจากศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า อันเนี้ยการสร้างก็จะเป็นหินเล็กๆแล้วนะฮะจะไม่ใช่หินใหญ่เหมือนยุคศตวรรษที่สิบหกนะครับ
ครับ
แล้วก็ นะประดับดากำแพงนะฮะเป็นสีแดงส่วนใหญ่นะฮะ นะแล้ว อพาร์ตเมนต์อย่างที่บอกที่เราจะไปดูก็ decorative เยอะอะพูดถึงนั้นนะฮะ ก็เป็นเป็นแบบแนวแนวอังกฤษหน่อย conservative หน่อยอะไรเงี้ยนะครับเราไปที่นั่นเราก็คงมีโอกาสคุยถึงเรื่องของ กษัตริย์นะฮะเรื่องราวของประวัติศาสตร์จริงๆ กษัตริย์อังกฤษก็สนุกนะจริงๆ
ครับ
เป็นเรื่องสนุกแล้วการเปลี่ยนแปลงระหว่างจาก absolute monarchy เนี่ยมาเป็น constitutional monarchy เนี่ยน่าสนใจมากของอังกฤษ
อืม อืม
กษัตริย์ค่อยๆลดอำนาจลงนึกออกไหม
ครับ
แล้วค่อยๆเป็น พระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
อืม คืออย่างคนไทยเราก็จะได้ยินพระราชวังบักกิงแฮมกันบ่อยใช่ไหมฮะแต่อย่างพระราชวังเคนซิงตันเนี่ยคือถ้าพูดถึงก็เป็นสถานที่ประทับจริงๆของ ราชวงศ์ที่ต่อเนื่องกันมานะฮะเพราะด้วยความที่บักกิงแฮมเนี่ยก็เป็นเหมือนเอ่อเป็นสถานที่ที่เหมือนแบบราชวงศ์ท่านเหมือนแบบ ออกแบบพบประชาชนบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ก็จะเป็นแบบ ทั้งสองพระราชวังแหละฮะจริงๆก็น่าสนใจนะฮะแต่ของเราเนี่ยจะมีพาเข้าชมในส่วนของพระราชวังเคนซิงตันด้วยเราก็จะมีเข้าชมที่พระราชวังบักกิงแฮมเหมือนกันนะฮะ
อืม มีด้วยมีด้วยใช่ถูกต้อง
อ่าก็ถือว่าโปรแกรมของเรานี่นะ
ครบ
โดดเด่นนะฮะครบเลยในการแบบเข้าชมสถานที่สำคัญสำคัญในอังกฤษนะในลอนดอน
ครบเลยครบ ครบเลย พอเราไปอังกฤษแล้วก็คนจะรับรู้เรื่องกษัตริย์นะฮะของอังกฤษด้วยนะฮะซึ่งสำคัญ
นะครับ อืม ครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อ่าอยู่คู่ชาวอังกฤษมาเนิ่นนานนะฮะอืม
เกิด parallel กับเรา ครับ
โอเค
โอเคครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ